สวัสดีครับ ลุงตู่อยู่ที่หนองคอนไทยนะครับ ที่บ่อขยะ ทิ้งขยะเสร็จแล้วก็จะพาเจ้าแพนด้าไปวิ่งที่ป่าอ้อย ไร่อ้อย เนี่ยครับ เดี๋ยวตามลุงตู่ไปเลยนะ ลุงตู่ก็จะพาไอ้แพนด้ามันไปที่ป่าอ้อยเนาะ เดี๋ยวตามมาเลยครับ นี่เลยแพนด้า ไปแพนด้า ไปพ่อๆ เนาะ พาไปป่าอ้อย ไปวิ่งเล่นอยู่ป่าอ้อยแล้วครับ หาชมถนนบรรยากาศรอบๆ แถวทางไปป่าอ้อยเนาะ หนองคอนไทยครับ บ้านหนองคอนไทย หมู่ 4 หมู่ 10 หมู่ 13 เนี่ยป่าอ้อยชาวบ้านเขาเนาะ ป่าอ้อยก็โตแล้วครับ ตอนนี้อ้อยก็โตแล้ว อ้อยเราโตแล้วตอนเนี้ย เนี่ยอ้อยชาวบ้านที่เขาปลูกไว้ พาไอ้บักด้ามาเที่ยว พาแพนด้ามาเที่ยว มาชมบรรยากาศป่าอ้อย ถึงแล้ว ถึงปากทางเข้าไร่อ้อยน้องยี่หวา ถึงปากทางไร่อ้อย ลุยไปเลยแพนด้า แพนด้าบอกสบาย สบาย ดินแห้งแล้ว ดินแห้งแล้วนะแพนด้าเนาะ ไป ลุยไปโลด อ้อยโตแล้ว อ้อยโตแล้ว โอ้ย ต้องเข้ามาข้างในหน่อย ถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันพาไป โอ้ย ขับยากหน่อยเนาะ ต้องขึ้นกลางๆ เลย กลางๆ ก่อน ตอนนี้ก็ถนนก็จะรกหน่อย เดี๋ยวพามาข้างในก่อนแพนด้าเอ้ย ถนนหนทางมันรกเหลือเกิน โอ้ ไม่เรียบเลยว่ะแพนด้า จะพาเอ็งไปอยู่ข้างนอกไม่ได้หรอก เดี๋ยวเอ็งหนีพ่ออีก ดู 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 อ้อยโตแล้ว อ้อยโตแล้ว หาที่เรียบๆ ก่อน แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวพ่อปล่อยเอ็งนะ วิ่งนะ โอเค วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง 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 ไปทางไหนมั่งเนี่ย ไป วิ่ง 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 ไปแล้ว ไปแล้ว มันไปนู่นแล้ว เอากระโดด กระโดด ไป โอ้ โอ้ ไป ข้างหน้าอย่างเดียวเลย ไป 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 นานๆ พามาออกทีหนึ่ง โอ้ ป่าอ้อยนี่มันรก โอ้ หญ้าขึ้นเต็มเลย โอ้ ไป ข้างหน้า เอา ไปดิ ไปข้างหน้าเนี่ย ไปทางไหนอีกวะนี่ เวียนหัวนี่ ไป ไป อย่ามาต้องโดดใส่ ปังหน้าปัญหาหนู ไป โอ้ ทางนี้หาหนูแล้ว ดูบรรยากาศเนาะ เย็นสบายครับ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ นี่มันให้หาไปหาหนูหาอะไรไป มึงอย่าเข้าไปเดี๋ยวก็หนามลวดหนามปักอีก เออ หานานพามาวิ่งทีนึง ไปวิ่งเร็ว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  โอ้ ขี้ขี้อืออือเลย เออ อืออือขี้ขี้ไป ไม่ต้องมาโดด ไปโน่น โอ้โห มันวิ่งไปโน่นแล้ว มันจะไปทางไหน เข้าทางไหนวันนี้ ดูมัน ดูมัน ดูมันหา ไม่รู้มันจะไปทางไหน เอา ดูมันจะไปทางไหนหรือเปล่า เอา ขี้ อยากจะขี้ อยากจะอึ เออ ให้มันออกกำลังกายเล่นเนาะ นานๆ มาทีนึง ให้เต็มที่ไปเลย เอาเร็ว เร็ว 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 ไล่จับหนูไปเร็ว ไล่จับหนู ไม่หนูก็ขี้เร็ว เอา หมาขี้ หมาขี้ โอ้ย กินเยอะขี้เยอะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ